กินเบิดหน่วยหนึงเอาเห็นไหมนกมากินเบิดหน่วยหนึง อันนี้สามรส สามรสเสียบ่ แซ่บ มาเบิ่งสี่พัน แซ่บบ่
อืม
นกกินเบิดหน่วยหนึงห่วย พุ่นน่ะ
เออเปรี้ยวนิดๆอืม
เห็นบ่พุ่นสุกๆ พุ่นน่ะสุกสุกหลายอยู่
อืม
แซ่บบ่
อืมไม่เปรี้ยวนิด
ท่านหยังสามรสบ่
ๆอืมขั้นสามรส
สามรสได้นี่พุ่นน่ะพวกมันสุกอยู่สูงๆพุ่น
อืม
ก็หายเหมือนมันเห็นหลาย นี่สามรส มันดกกว่านี้นะบอกท่านตัวนี้หน่อยหนึ่ง
ปลูกอันบ่พอปีน่ะ
หวานเนี่ย นี่ไงกันนี่มันจะหวาน อืมอืมฮะ อืม
กินเพื่อ
อืม เห็นหน่วยมันบ่ บอกท่าน
หลายคัก
สักสามนาที ต้นนี้หน่อยได้นี่
โอ้ยเสียค่าพัน
ปลูกพ่อปีวะแม่
บัว
อืม
พันมาเบิ่งหน่วยนี่
อ่ะเอาก็หน่วยไงแท้นี่หมอหน่วยต้นที่
โอ้ยจะกินดกๆนะ ทั้งนกกินทั้งคนกิน
อ่า
บ่ง
นี่ยังมันต้องห่อเลยเหรอ
พันธุ์หยังนี่แหมนมสดบ่เนี่ย
นี่ล่ะนม
พี่แหม่พี่แหม่
อืม
พี่แหม่
คุณหน่วยหนึ่งทั้งเทิงดูจงไว้สู้เบิ่งซื่อๆทั้งนกกินแม่เลยมาห่อไว้
ป๊าด
ปาดปา
<laughs>
ด บักท่านนมบ่เอามาไกลๆดู
อืม
หน่วยใหญ่
เออ
นั่นน่ะ
บักท่านนมโอ้จะได้กินแล้วหน่วยนี่
เจ้าสั่งกำปั้น
โอ้ พี่พี่หน่วยหนึง แต่ว่าบ่ใหญ่เท่าหน่วยนี่ เฮ้ยมันคือบ่หักว่ะ แม่แม่ห่อบ่ดีมันมีแนวมากินนะเนี่ย
นก
นกมากินแล้วเนี่ย
กินกับปิดตัว
อืม เป็นเลยเนาะ
เก็บเลย
มาหานั่งกินแม่น
อืม อันนี้นกกิน
อืม
มาเจาะ
เก็บพี่กินหนู
อืม
คงถึงกับลา
พี่หน่วยพี่ แล้วพี่จะอ่อน
อืม
แม่ห่อไว้แม่ปิดบ่หน่วยนี่
กินโลด
มีสองมีสองหน่วยบ่
เออกินไปกิน
อ่ะ
นกลักกินก่อน
นกลักกินก่อนแล้ว
ตะกี้มันดกกากจากต้นจะหน่วยใหญ่ๆทอมปั่น
โอ้
สองหน่วยนี่
หน่วยใหญ่แฮง
ขายแล้ว อืมเหรอต้นหน่วยมันเรื่องเขียว
บักดอนมันมานานกับบ่มีแนวกินคือห้าวดอกแม่นบ่ทันได้ปลูก
บ่
เห็นน้องแม่สะอ่อนยายบอน
อืมเบิ่ง
สิเฮ็ดคือยายท่านมาสั่นว่าเว้าให้คนฟัง
สองหน่วย นี่อ่ะ
นมสดลูกเริ่มเลย
เป็นไงฮะ
บ่แม่นมันไปหน้าอั่นเขาบักดอนสิมาเฮา
ปลูกถึงปียังเนี่ยแม่
ไอ้ว่องที่กินโนเกิด
ถึง
ปลูกฮอดปีไป
เองเนี่ย
เอาเอาให้มีของพริกขี้หนู
พี่หนูเก็บไปพวกกิน
เอานี่พริกขี้หนู
เก็บไปกินกับลาบ
ไหนพริกขี้หนู
อิหยังคือสิดกคักดกแหน่คักแท้
ดอกมัน
ป๊าดแล้วพริกขี้หนูนั่นน่ะ
เด้ กินกับลาบ
อะ พริกขี้หนู เอาอันนี้ก็เป็นดอกแล้ว เห็นบ่นี่ <laughs> นี่ไหมดอกแค
ดอกแค
ดอกแค พี่พี่ดอกแค ดอกแค
อืม
โอ้ คืออวบดีคักแต่โอ้ยตกแล้วแม่ เออบ่ได้ตกบ่ได้ตก
อืม
เออโอ้
ตัวนิดเดียวเอง
เออ ดอกมันแบบว่า อือหือมึงมันน่ะ แต่หวานดีเนาะลวกกินกับป่นเนาะ
ลวกไว้
อืม
สุดยอดเลย เดี๋ยวสิลวกลวกกับป่นนี่พริก เออไปกินกับลาบ
ขี้หนู
เริ่มมันไปขอแมงดาน้ำยายสีมาปนป่า
อะ มีแต่ของกิน
นมสดก็มี
มาหน้ามีแต่ของอันนี้ก็อวบคักอวบแน่เบิ่ง
อืม
ยอดมันแหม โอ้
หนึ่งนะ
สุดยอดเลยว่ะ
หนึ่งใส่ปลาเนี่ย
อืม เดี๋ยวบักท่านมันสิมีเทิงพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวจังไปเบิ่งอยู่เทิงเถียงแม่ว่าเถียงนั่นน่ะ
ทุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้บ่อนทุกขึ้นไป
สุดยอดเลย นี่มีอีกหน่วยหนึงเอาบ่
มันไปนี่
บ่ทันได้หวานเลย แม่ห่อไว้